โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ตามสั่งได้ให้กุ้งปลาหมึกมาล้นๆแบบนี้ แถมราคาก็คุ้มสุดๆ เริ่มต้นแค่ 50 บาท ศรีสวัสดิ์ชวนชิมจะพลาดได้ยังไง ตามไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นที่ไหน ร้านที่จะพามาในวันนี้ ตั้งอยู่ใต้สะพานปทุมธานี 2 วิ่งเส้น 345 แล้วชิดซ้ายลอดใต้สะพาน ก็เจอแล้วครับ กับร้านเจ๊ตาอาหารตามสั่ง โดยร้านอยู่หน้าวัดดาวดึงส์ซึ่งคนแถวนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็ดของจริง
สวัสดีค่ะ เจ๊ตาค่ะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณกับอาหารตามสั่งนะคะ ร้านนี้มาอยู่ได้ประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ วัตถุดิบเราก็กุ้งหมึกหมูเราใหม่สดทุกวัน ข้าวเราให้เยอะกับเราให้เยอะ ที่ร้านเรามีทุกอย่างเชิญมากินเลยนะคะ
ที่นี่เขาเน้นคอนเซปต์ให้มาแบบจุกๆ เพราะกลัวลูกค้ากินไม่อิ่ม ส่วนเรื่องราคาก็ถูกเหลือเชื่อนะครับสำหรับเมนูยอดฮิตของร้านอย่างกะเพราทะเล จัดว่าคือ top form ของที่นี่ ทั้งกุ้งตัวโตๆกับปลาหมึกชิ้นเบ้อเร่อแค่เห็นก็อดใจไม่ไหวแล้วครับ ยิ่งพอได้กินเข้าไป รสชาติทำถึงอร่อยกลมกล่อมสุดๆเลยครับท่านผู้ชม อีกเมนูที่เด็ดสุดๆจนอยากบอกต่อ คือข้าวคะน้าหมูกรอบที่ต้องตกใจกับปริมาณที่ให้มาเยอะกว่าที่คิด หมูกรอบของที่นี่ชิ้นใหญ่เบิ่มมีมันแทรกนิดหน่อย ส่วนหนังก็กรอบน่ากิน ออกมาเค็มตัดหวานกำลังดี กินแล้วอร่อยลงตัวแบบสุดๆ นอกจากนี้เขายังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติจัดจ้านอย่าบอกใคร ทั้งเกาเหลาต้มยำทะเลที่ใส่น้ำพริกเผามาเปรี้ยวเผ็ดแบบถึงใจ หรือจะลองสั่งเกาเหลาทะเลแบบแห้ง ก็รสแซ่บซีดไม่แพ้กันครับผม และเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณที่นี่ก็ยังจะเต็มให้มาครบเครื่องอย่างที่เห็น
เจ๊ตาขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณกับอาหารตามสั่งด้วยนะคะศรีสวัสดิ์ชวนชิม เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย
ใครที่อยากมาลองความอร่อยจัดหนักแบบนี้ ก็แวะมากินที่ร้านกันได้เลยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ถ้าขับรถมาก็สามารถจอดรถหน้าวัดได้เลย และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ สาขาตลาดทานเพชรที่แนะนำร้านนี้มา ส่วนครั้งหน้าจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีก อย่าลืมกดติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมไว้ด้วยนะครับเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย